USB Flash Drive เล็กๆ แบบนี้นะครับ หลายท่านอาจจะคิดแค่ว่าเอาไปจัดเก็บข้อมูลโยกย้ายข้อมูลเท่านั้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำกันว่าคุณจะสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้าง และวิธีการเลือกซื้อคุณจะเลือกยังไงให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ มาที่ข้อแรกกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าข้อดีของ USB Flash Drive เนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ อันแรกเนี่ยผมอยากจะแนะนำเลยก็คือ คุณสามารถนำแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปใช้ในการแก้ไขปัญหาเวลาที่คุณบูตเข้า Windows ไม่ได้อีกด้วยทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งวิธีการนะครับง่ายมากๆเลย ถ้าคุณจะใช้แฟลชไดรฟ์ในการแก้ไขปัญหาเวลาที่บูตเครื่องไม่เข้า Windows หรือว่ามีปัญหากับการบูตเครื่องนั่นเองฮะวิธีนี้เรียกว่า Windows Startup Repair ครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณใช้แฟลชไดรฟ์ว่างๆนะครับความจุประมาณสัก8 กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับต่อเข้ากับพอร์ต USB ของเครื่องที่คุณใช้งานไม่ได้ อย่างถ้าคุณบูตเข้า PC ไม่ได้หรือว่าบูตเข้าโน้ตบุ๊กไม่ได้เนี่ยใช้แฟลชไดรฟ์ตัวเก่าเนี่ยเอามาทำครับทำเป็นตัวบูตนะ เวลาใช้นั่นก็คือคุณต่อแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับในเครื่องที่ว่างๆที่สามารถใช้งานได้นะ ไปที่เว็บไซต์ Microsoft ครับแล้วก็เลือกหัวข้อการสร้างสื่อสำหรับการติดตั้ง Windows 11 ครับ ดาวน์โหลดไฟล์ที่เรียกว่า Media Creation Tool จากนั้นติดตั้งตัวบูตนี้ลงไปในแฟลชไดรฟ์ครับ และเวลาที่ใช้งานนะครับ ให้คุณต่อแฟลชไดรฟ์ที่คุณทำเป็นตัวบูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบเข้ากับคอมที่มีปัญหานะฮะ จากนั้นกดปุ่ม power เพื่อบูตเครื่องครับ แล้วก็เลือกให้บูตจากแฟลชไดรฟ์นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ผมแนะนำว่าให้กดปุ่มบนคีย์บอร์ดที่เป็น F9 F11 หรือ F12 อันนี้แล้วแต่แบรนด์นะครับว่าเขาให้กดอันไหน หรือถ้าเป็น PC เนี่ยให้กด F8 F10 F11 หรือว่า F12 นั่นเองฮะ แล้วพอเราเลือกตัวบูตเมนูแล้วนะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้าจอสีฟ้าๆนะฮะเขาจะให้เราเลือกว่าเราทำอะไรนะครับ ไปที่หัวข้อ Troubleshoot ครับ จากนั้นเลือกที่ Advanced Option นะฮะ แล้วไปที่หัวข้อ Startup Repair จากนั้นทำตามที่ระบบบอกนะครับ เท่านี้ระบบคุณก็สามารถบูตกลับมาใช้งาน Windows ได้เหมือนเดิมแล้วครับ และถ้าคุณบูตเข้าไปใช้งานได้เนี่ย ก็ถือว่าแฟลชไดรฟ์ตัวเล็กๆ ราคาหลักร้อยต้นๆ แบบนี้นะครับ มันสามารถช่วยคุณประหยัดเงินไปได้หลายร้อยหรือว่าหลักพันเลยซะด้วยซ้ำเพราะว่าคุณไม่ต้องยกเครื่องไปให้ช่างทำที่ร้านนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดเงินไปถูกไหมฮะ และถ้าคุณต้องการที่จะใช้แฟลชไดรฟ์ในลักษณะนี้นะผมมีแฟลชไดรฟ์มาแนะนำ โดยกลุ่มนี้นะครับไม่ต้องใช้ความจุเยอะนะฮะ เอาแค่ 16 กิกะไบต์หรือ 32 กิกะไบต์ราคา 100 กว่าบาทก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวอย่างที่ผมมีให้นะฮะก็อย่าง SanDisk USB Drive Cruzer Glide นะฮะ ตรงนี้จะเป็นรหัส CZ600 ความจุ 32 กิกะไบต์นะครับ ความเร็วประมาณ 150 เมกะไบต์ per sec ราคาก็แค่ 155 บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าคนมีงบน้อยมากกว่านี้นะครับ ผมให้เลือกเลยว่าเป็น8 กิกะไบต์รุ่นไหนก็ได้นะครับนำมาใช้งานได้เหมือนกันครับ มาถึงข้อดีข้อที่ 2 ของแฟลชไดรฟ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนก็ตาม มันสามารถให้คุณ นำมาใช้ในการบูตระบบ หรือว่าติดตั้ง Windows ได้ในกรณีที่ระบบของคุณเกิดความเสียหาย หรือว่าอยากจะลง Windows แบบ clean นั่นเองครับ ส่วนวิธีการนะครับก็คล้ายกับแบบข้อแรกเลยนะครับ นั่นคือคุณจะต้องสร้างตัวบูตด้วย Media Creation Tool ก่อนนะฮะ ตรงนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ Microsoft แล้วก็ทำตามแบบข้อแรกครับ เมื่อสร้างตัว boot flash drive ได้แล้วนะครับ ให้ต่อเข้ากับ USB นะครับที่เป็นพอร์ตบน PC หรือว่าโน้ตบุ๊กจากนั้นนะครับเลือกตัวบูตที่เป็นแฟลชไดรฟ์ครับ อันนี้ก็คือ boot menu นั่นเอง แล้วเริ่มการติดตั้ง Windows ทันทีครับ จะเห็นได้ว่านะฮะแม้จะมีแค่แฟลชไดรฟ์ตัวเก่าความจุไม่มาก แต่ก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยครับ การลง Windows ใหม่นี่มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำให้คอมของคุณเนี่ยได้refresh ใหม่เหมือนได้คอมใหม่กลับมานะฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับซอฟต์แวร์ก็จะถูกแก้ไขได้ทันที หรือถ้าคุณมีเพื่อนที่เกิดปัญหากับคอมของเพื่อนของคุณเนี่ยแล้วเขาอยากให้คุณช่วยเหลือนะคุณก็สามารถนำแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับคุณจะเลือกแฟลชไดรฟ์แบบใดก็ได้นะครับ ความจุ8 GB ขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะเป็น USB 2 หรือว่า USB 3.0 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง100 บาทนะครับ ก็สามารถนำแฟลชไดรฟ์นี้ไปแก้ไขหรือว่าลง Windows ได้แบบง่ายๆแล้วครับ ทีนี้ข้อดีข้อที่ 3 ของแฟลชไดรฟ์นะฮะผมอยากจะแนะนำเลยว่าคนที่มีมือถือที่มีROM น้อยๆ คือความจุน้อยๆเนี่ยวันๆเนี่ยจะต้องใช้ถ่ายภาพหรือว่าทำงานนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วมันจะทำให้พื้นที่ภายในมือถือของคุณเนี่ยมันเต็มเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณมีแฟลชไดรฟ์เนี่ยสักตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกแฟลชไดรฟ์ที่มีหัว USB-C นะครับที่มันสามารถเข้ากับมือถือในปัจจุบันได้ หรือว่าถ้าคุณมีมือถือรุ่นเก่าหน่อย ก็อาจจะเป็นตัว Micro USB เนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ปัจจุบันก็ยังพอมีขายอยู่ แต่ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีพอร์ต USB บนคอมของคุณเลยนะครับ ให้เลือกที่เป็น Dual Drive หรือว่า Drive to Go นะฮะมันจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือมีทั้ง USB-C แบบนี้นะครับสำหรับการต่อเข้ามือถือนะฮะแล้วก็ USB-A แบบนี้ต่อเข้ากับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กที่คุณมีอยู่นั่นเองนะครับ เท่านี้คุณก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้แล้ว ทีนี้ตัวอย่างของแฟลชไดรฟ์ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ในแนวที่จะใช้กับมือถือแล้วก็ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กไปด้วย ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows PC กับมือถือ Android นะ อย่าง Kingston Data Traveler Micro Duo 256 GB ครับ คือฝั่งเนี้ยเขาจะมีทั้ง USB-A แล้วก็ USB-C นะ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200 เมกะไบต์ per sec ราคาจะอยู่ที่ราวๆสัก 720 บาทเท่านั้นสำหรับคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ ผมอยากจะแนะนำรุ่นนี้เลย นั่นก็คือ SanDisk iXpand ครับ ความจุ 128 GB ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,390 บาทครับ ทีนี้เวลาที่คุณจะใช้งานในการโอนถ่ายข้อมูลระหว่างมือถือไปยัง PC และโน้ตบุ๊กให้ไปที่ My File นะครับ ถ้าคุณเป็น Android นะฮะ แล้วดึงข้อมูลที่คุณต้องการจะสำรองเอาไว้ได้เลยครับ ข้อดีของแฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับ มันจะช่วยคุณ save พื้นที่ในมือถือของคุณเนี่ยสำหรับใช้งานอื่นๆต่อไปได้ โดยเฉพาะยิ่งคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ หรือว่าเป็น Vlog หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ คุณสามารถสำรองไฟล์จากตรงนี้เอาไปเก็บไว้ก่อนได้นะครับ ในช่วงที่มันฉุกละหุกจริงๆ มาถึงข้อดีข้อที่ 4 ของแฟลชไดรฟ์ที่เวลาที่คุณมีแล้วควรจะนำไปใช้นะครับ นั่นก็คือ การสำรองหรือว่าย้ายไฟล์เกมจาก Steam นะครับ สมมุติว่า Steam ของคุณวันนี้เริ่มใช้พื้นที่ในไดรฟ์ที่อยู่ในเครื่องของคุณเยอะเกินไปแล้วนะครับ และเหลือไม่พอสำหรับการที่จะลงเกมใหม่ แล้วคุณเองก็ไม่อยากจะลบเกมเหล่านั้นไปด้วยนะครับ เพราะมันต้องเสียเวลาโหลดใหม่ หรือเวลาที่คุณไปบ้านเพื่อนแล้วเน็ตไม่แรง แล้วคุณอยากจะเอาเกมกลับไปเล่นที่บ้านเพื่อนด้วย แต่ไม่อยากจะดาวน์โหลดเกมใหม่ ผมแนะนำว่าให้ใช้แฟลชไดรฟ์ที่มีการอ่านแล้วก็เขียนที่เร็วหน่อยครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่จะโหลดเข้าเกมมันก็จะช้ามาก หรือว่าคุณจะโอนถ่ายหรือ move ไฟล์ที่เป็นเกมไปยังอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยมันจะนานครับ ซึ่งผมแนะนำว่าวิธีนี้ใช้สำหรับการโยกย้ายเกมระหว่างเครื่องจะดีกว่าครับ เพราะโดยทั่วไปเนี่ยวิธีนี้จะเหมาะกับการใช้ external SSD มากกว่า ถ้าคุณต้องการจะไปต่อแล้วเล่นได้ทันทีนะครับ ผมแนะนำเป็น external SSD ใช้สะดวกกว่าครับ ส่วนตัวเลือกแฟลชไดรฟ์ที่ผมอยากจะแนะนำนำมาใช้ในการโอนถ่ายเกมนะครับ หรือว่าการโยกย้ายเกมเนี่ยมันจะมีดังนี้ครับ อันแรกนะครับจะเป็น SanDisk Ultra Flare ครับ 512 GB รุ่นนี้จะเป็น USB 3.0 นะครับ อาจจะไม่ได้มีความเร็วสูงมากนะฮะ แต่คุณสามารถที่จะเก็บเกมจากที่บ้านคุณ แล้วก็โยกย้ายไปโอนถ่ายเข้าเครื่องใหม่ได้ครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Kingston Data Traveler Max ครับ เป็น USB 3.2 Gen 2 นะฮะ รุ่นนี้ให้ความเร็วที่ดีพอสมควรเลยครับ นั่นก็คือ 900 MB per sec write นะครับ ส่วนความจุเนี่ย 256 GB นะ เก็บเกม AAA บางเกมได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,050 บาทเท่านั้นครับ ทีนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะโยกย้ายไฟล์เกมนะครับ หรือว่าโฟลเดอร์ของเกม Steam เนี่ยไปไว้ในแฟลชไดรฟ์แล้วก็ย้ายไปใช้ในเครื่องอื่นนะครับ วิธีการมีดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่ Steam ครับ จากนั้นเลือก Setting แล้วไปที่ Storage แล้วเลือก Add Drive ครับ เมื่อเพิ่ม Drive เป็นแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วนะครับ เวลาสังเกตเนี่ยให้ดูว่าตัว Drive น่ะมันตรงกันหรือเปล่านะครับ จากนั้นให้ใส่เครื่องหมายตรงเกมที่คุณต้องการ แล้วเลือก Move to Drive ครับ ตรงนี้นะครับให้คุณรอจนกว่าย้ายไฟล์ไปยัง Drive ใหม่เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเอาไปใช้กับเครื่องที่คุณเล่นเกม Steam ปลายทางได้เลย ไม่ต้องโหลดใหม่นะฮะ แม้ว่าดูจะเป็นประโยชน์ที่เหมาะเลยนะครับสำหรับการใช้แฟลชไดรฟ์แบบนี้ แต่มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน เรื่องก็คือแฟลชไดรฟ์เนี่ยส่วนใหญ่ความจุจะน้อยครับ แล้วก็ความเร็วน้อยกว่า SSD ต่อภายนอกนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะโยกย้ายเกม Steam นะครับไปเล่นกับเครื่องอื่น ให้ลองหาแฟลชไดรฟ์ที่มีความจุเยอะหน่อย ถ้าในกรณีที่คุณเล่นกับเกมที่เป็น AAA หรือว่าเกมที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะ หรือว่ามันมีหลายเกมเนี่ยก็เลือกที่แฟลชไดรฟ์ที่มันใหญ่หน่อย หรือว่าเลือกที่ความเร็วที่มันทำงานเนี่ยให้มันเยอะมากขึ้นนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำงานนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ใครที่เลือกแบบได้ทั้งความเร็วด้วยความจุด้วยก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับการใช้กับแฟลชไดรฟ์ธรรมดาทั่วไปนั่นเองครับ ผมเสริมเป็นข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับ อาจจะไม่นับรวมว่าเป็น 1 2 3 4 5 นะอันนี้ผมแถมเข้ามาก็คือการใช้แฟลชไดรฟ์เนี่ยมันยังมีประโยชน์ในแง่ของการ flash BIOS นั่นเองนะครับ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเมนบอร์ดหลาย ๆ รุ่นนะครับสามารถแฟลชแบบออนไลน์ได้นะฮะการอัปเดต BIOS เนี่ยมันจะช่วยให้ประสิทธิภาพของเมนบอร์ดของคุณดีขึ้น แล้วก็ รองรับฮาร์ดแวร์หรือว่า CPU ใหม่ๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเมนบอร์ดรุ่นเก่านะฮะก็จะต่างจากเมนบอร์ดรุ่นใหม่หน่อยก็คือเขายังอ้างอิงกับการใช้แฟลชไดรฟ์เพื่อที่จะอัปเดต BIOS อยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใช้แฟลชไดรฟ์เนี่ยมันก็จะสะดวกมากกว่านะครับซึ่งวิธีการนะครับนั่นก็คือคุณแค่ดาวน์โหลดตัว flash ROM นะครับมาอยู่ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้รวมไปถึงตัว BIOS ตัวใหม่นะฮะไปที่หน้าเว็บไซต์ของผู้ผลิตแล้วดาวน์โหลดมานะครับเก็บเอาไว้จากนั้นนะฮะเสียบเข้ากับตัว USB ไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ตามแล้วทำการบูตนะครับเข้าสู่ BIOS จากนั้นตัวระบบของเมนบอร์ดจะอ่าน BIOS ที่อยู่ภายในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับจากนั้นก็เริ่มทำการแฟลชได้เลยตรงนี้ง่ายมากๆครับเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่คุณจะใช้แฟลชไดรฟ์ได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นครับ และทั้ง 4-5 ข้อที่ผมแนะนำมานะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นวิธีการใช้แฟลชไดรฟ์ที่ให้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการจัดเก็บข้อมูลหรือว่าโยกย้ายข้อมูลนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครมีวิธีการดีๆกับการใช้แฟลชไดรฟ์ได้มากขึ้นเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆกันบ้างนะครับบอกให้เราได้ทราบกันบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มีแฟลชไดรฟ์หรือว่าอุปกรณ์เหล่านี้อยู่นะครับรวมถึงวิธีการเลือกแฟลชไดรฟ์นะครับผมก็แทรกเข้าไปในคลิปนี้แล้วนะครับไปลองเช็คกันดูนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับคุณผมอยากให้ทุกคนใช้งานแฟลชไดรฟ์ได้อย่างคุ้มค่าครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วยครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ